จ้าสวัสดีไม่เอาบางปนกรุบๆเนี่ยจ้า ไงไหนก็ไงเจียมเรียละอ๋อไงเจียมเรียเบอร์ขวัญกบาลหมดเคย แม่แม่ ติดติดติดเลยนะ <laughs> โมกันยายคอเลยจ้าสวัสดีพี่พี่แม่แม่แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะ จ้าวันนี้ คือก็จะมาให้ จะมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> เอาผ้าไหมสวยๆมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ ชมนะคะ <laughs> จ้าก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำผ้าไหมนะคะเป็นงานสามตะกอนะจ๊ะขวัญแนะนำเป็นงานสามตะกอนะคะสวยๆนะคะอย่าพลาดนะคะคุณลูกค้าดูขวัญให้ชมขวัญให้จบคลิปนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่หนึ่งนะคะคุณลูกค้า วันนี้มา สีชมพูหวานแหววเลยนะคะผืนแรกนะคะผืนที่หนึ่งมาแบบหวานเลย จ้าวันนี้ขวัญให้ชมนะคะชมเป็นโทนสีชมพูนะคะคุณลูกค้าเป็นสีชมพูผืนนี้นะคะเป็นผืนที่หนึ่งนะคะเป็นลายปากกาตรอบนะคะ สวยเลย อ๋อลืมแนะนำนะคะขวัญวันนี้นะคะนุ่งผ้าไหมนะคะเสื้อก็เป็นเสื้อผ้าไหมนะคะแล้วก็ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้า <laughs> นี่จะเป็นลายนาคีนะคะแต่มีหน้านานะคะสนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ ขวัญขายนะคะขายทุกผืนเลย <laughs> ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่หนึ่งนะคะขวัญให้ชมนะคะ เป็นโทนสีชมพูนะคะเป็นลายปากกาตรอปนะคะ อืมหวานเชียว ขวัญแนะนำในราคานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุณลูกค้า พูดแล้วน้ำลายไหล สวยงามมากมายเลยจ้า แนะนำในราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะราคาเบาๆนะคะผืนนี้เป็นโทนออกสีชมพูเป็นลายปากกาตรอปนะคะ มาชมเป็นผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้าวันนี้มีแต่ผ้าไหมงามๆสวยๆนะคะ ให้คุณลูกค้านำมานำมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้าผืนที่สองนี้โอ้ยสวยเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นลายร้อยดาวนะจ๊ะ สวยไหมเอ่ย ผืนนี้นะคะจะเป็นลายร้อยดาวนะคะ คุณลูกค้าร้อยดาวนะคะ มีลูกช้างนะคะ มีช้างเชิงช้างนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้อู้สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะ มีสีเขียวสีขาวนะคะ คุณลูกค้าสีน้ำ สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเซมนะคะนี่ สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะ คุณลูกค้า ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้ จ้ะ มาชมเป็นพื้นที่สามต่อนะคะ คุณลูกค้า จ้ามาชมเป็นผืนที่สามนะคะ ผืนที่สามขวัญแนะนำเป็นลายก้นหอยนะคะ คุณลูกค้า ใช่บอนี่ นะคะ จะบอกนะคะว่าลืมลาย <laughs> ผืนนี้นะคะ สวยมากนะคะ ตรงกลางจะเป็นเชิงจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีเชิงช้างด้วยนะคะ คุณลูกค้า มีครั้งให้ชมนะคะ สวยงามมากเลย สวยงามจริงๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เชิงเป็นเชิงแดงตัดเหลืองนะคะ ลูกช้างจะเป็นสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้านี่สวยมากเลยเนี่ย สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ ขอแนะนำในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คุณลูกค้า จ้ามาชมผืนเป็นผืนที่สี่นะคะ คุณลูกค้าผืนนี้จะเป็นผืนที่สี่นะคะ ขวัญแนะนำมาถึงผืนที่สี่แล้วนะ แนะนำแบบรวดเร็วนะคะ คุณลูกค้า อย่าพลาดนะคะ คุณลูกค้าจ๋าติดตามขวัญให้จบ ติดตามชมขวัญให้จบคลิปนะคะ ผืนนี้นะคะ ขวัญจะแนะนำเป็นลายนาง นางงามนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ขนาดผ้านะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะ ขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รีบจับจองมาได้นะคะ ดูขวัญแล้วก็จับจองมาเลยนะคะ ผืนนี้สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นผืนที่สี่นะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ห้านะคะ ขวัญแนะนำอย่างเร็วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแนะนำแบบอย่างเร็วเลย <laughs> มือเด้อจ๋ามือเตือนเด้อแต่ แต่มันเตือนแต่ท่าควานมันปรา จ้ามาชมเป็นผืนที่ ที่อะไรนะนี่ที่ห้าค่ะ ปรำปรำปรำเฮอจ้าผืนที่ห้านะจ๊ะผืนนี้นะคะ สวยงามมากมายหรือเป็นลายสับปะรดนะคะ นี่เด้อสับปะรด มันเนื้อมันเนื้อ <laughs> นี่ค่ะ มันเนื้อ มันเนื้อภาษาเขมรนะคะภาษาเขมรเขาเรียกมันเนื้อนะคะลายมันเนื้อแต่ถ้าภาษาไทยก็เป็นลายสับปะรดนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญ ขวัญแปลให้เลยนะคะ เป็นเชิงล่างเชิงบนนะคะสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยจ้า รู้สึกว่า เทียบผ้าไม่ค่อยสวยนะ <laughs> เอวเสมอตัวเลย <laughs> จ้ะสวยงามมากมายเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ามีอยู่พื้นเดียว นะจ๊ะกว่าจะได้มานะคะคุณลูกค้าจ๋าสั่งแล้วสั่งอีกนะคะคุณลูกค้าลายสับปะรดนะคะนี่ จ้ามาชมเป็นผืนที่ ที่ผืนนี้เป็นผืนที่ห้านะคะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยว มาดูก่อน จ้าเป็นผืนที่ห้า จ้ามาแล้วผืนนี้เป็นผืนที่หกนะคะคุณลูกค้าอุ้ยสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกอุ้ย สวยจริงๆนะคะอุ้ยน้ำหนักผ้า จ้าผืนนี้นะคะขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะราคาเบาๆจับต้อง ได้นะคะคุณลูกค้ารีบจับจองมาได้นะคะขวัญแนะนำในราคาเบาๆ ราคา หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสวยงามมากมายลายนี้นะคะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะคุณลูกค้าชมนะคะนี่ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ สวยไหมเอ่ยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คันตา จ้าขนาดผ้านะคะหนึ่งคูณสองนะคะคุณลูกค้านี่ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะเป็นงานไหมแท้นะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะทุกผืนนะคะขวัญแนะนำเป็นงานทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋า จะมาชมเป็นผืนที่เจ็ดนะคะขวัญมาอย่างเร็วมาอย่างเร็วแนะนำอย่างเร็วนะคะให้คุณลูกค้าไม่ไม่เสียเวลามากนะคะในการชมของขวัญนะคะจ้ามาชมเป็นผืนที่เจ็ดนะคะ จ้าผืนที่เจ็ดมาแล้วอุ้ยสวยมากเลยสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า สวยอาร่าอารามเลยละอ้อ ละอ้อจะนับจะนอยละอ้อละอ้อครั้ง นี่ ละอ้อน่าไม่เวีย สวยงามมากเลยจากพื้นที่เจ็ดนะคะขวัญแนะนำนะจ๊ะ สนใจก็สอบถามมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะจ๊ะ ทุกผืนขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ้ะ มาชมเป็นผืนที่แปดนะคะคุณลูกค้าผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดแล้วขวัญแนะนำอย่างเร็วให้คุณลูกค้าไม่เสียเวลาในการรับชมของขวัญนะคะคลิปของขวัญนะคะขวัญแนะนำให้คุณลูกค้าได้จับต้องได้สนใจก็สอบถามมาได้นะคะเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะ จ้า กุหลาบ เป็นกุหลาบพันปีนะคะที่สวยงามมากนะคะ รักมากมายเลยจ้าผ้าไหมนะคะเป็นเป็นผ้าที่สวยนะคะนุ่งยังไงก็สวยนะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะคุณลูกค้าจ๋าจับต้องได้นะคะขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยงามมากเลยจ้าผ้าไหมนุ่งยังไงก็สวยนะคะโดดเด่นนะคะเป็นผ้าเหมือนเปรียบเสมือนเป็นผ้าที่มีชีวิตนะคะเวลานุ่งยังไงก็สวย ผืนนี้นะคะขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะเป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะคุณลูกค้าขวัญแนะนำในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะผ้าราคาอยู่ที่หนึ่ง สองพันกว่าบาทนะคะแต่ขวัญนำมานำเสนอให้คุณลูกค้าในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ้าเนื้อสวยเนื้อแน่นเนื้อหนานะคะคุณลูกค้าขวัญให้ชมนะคะว่าเป็นผ้าเนื้องานเนื้อสวยเนื้อหนามาก จ้าผืนนี้เป็นผืนที่ ผืนที่โอย เป็นผืนที่แปดนะจ้าเป็นใบเด้อจ้า กนัดที่แปดกนัด กนัดกีทาผืนนะคะกนัดเป็นผืนประใบ เป็นประใบก็คือเป็ดนะคะประใบเป็ด <laughs> จำไหมคะจำไว้นะคะภาษาเขมรประใบคือเป็ดนะคะ จ้าโมติดเฮยเด้อโมติดเฮย ดาวเรือง เป็นลายดาวเรืองนะคะ ผืนนี้นะคะจะเป็นดำทองนะคะลายดำทองนะคะราคาก็ <laughs> ราราคาก็ศูนย์แปดเก้า <laughs> ราคาหนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะคะ พอพูดเร็วแล้วมันจะเบลอไปว่าศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกอันนี้เบอร์โทรนะคะศูนย์แปดเก้าแปดสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งนะคะเบอร์โทรจับจองมาได้นะคะ จ้า ชมนะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะคุณลูกค้าขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญบรรยายไม่ถูกเลยผืนนี้สวยมากเลย ผืนนี้เป็นผืนที่ ผืนที่ผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าอ่ะดำโดงก่อนบิชอปกลับ จับมันคือเต้านำนองเลย นี่นะคะเป็นผืนที่เก้านะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นลายสวยมากเลยนะคะนี่ สวยมากนะคะดาวเรืองนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นลายดาวเรืองนะคะ จ้าเป็นงานดำทองนะคะคุณลูกค้า จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบนะคะคุณลูกค้าผืนที่สิบขวัญจะแนะนำเป็นลายขอนะคะคุณลูกค้าจ๋าราคาก็ต่างกันนะคะผืนที่ ผืนที่หนึ่งถึงเก้านะคะขวัญแนะนำเป็นราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นงานสามตะกอนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานสามตะกอนะคะ และและพื้นที่สิบนี้ขวัญจะแนะนำเป็นลายขอนะคะคุณลูกค้า มาชมเป็นผืนที่สิบนะคะคุณลูกค้าผืนที่สิบนะคะผืนนี้จะออกเป็นโทนสีส้มนะคะคุณลูกค้านานๆนะคะจะมีเป็นโทนสีส้มนะคะจ้าเป็นลายขอนะคะขอสีส้มนะคะ วันนี้ขวัญหยิบยกผ้าไหมลายขอนะคะมาให้คุณลูกค้าได้ได้ชมนะคะในราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะคะคุณลูกค้าสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะจ๊ะ ผืนนี้ขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะเป็นงานลายขอนะคะคุณลูกค้าเชิงล่างเชิงบนสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้ขวัญแนะนำในราคาเบา เบาและก็เบานะคะ จ้ามาชม เป็นผืนที่สิบเอ็ดนะคะคุณลูกค้าจ้า จับจองมาได้นะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะคะขวัญแนะนำเป็นลายขอเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้า ลายขอเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะคะ โทนสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้าผืนนี้จะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบ บาท <laughs> ดีตุมาชันชม ขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะคะคุณลูกค้าผืนนี้นะคะจะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะสวยมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นงานสามตะกอนะคะงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้าโอ้ไงในกระโดยตัวใหญ่รับเล่นรับโตรับโม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าถ้าราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทขวัญนำเสนอคุณลูกค้า ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกนะคะขนาดผ้านะคะหนึ่งคูณสองนะคะ ผ้าลื่นนะคะอาบน้ำยามาแล้วนะคะคุณลูกค้าลื่นจับมือหลุดมือเลย <laughs> จ้าผืนนี้นะคะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้าจ้ามาชมเป็นผืนที่สิบสองต่อเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าขอแนะนำเป็นผืนที่สิบสองอะมาอย่างเร็วเลยอะ เร็วเลย ผืนนี้นะคะจะเป็นโทนสี ผืนที่สิบสองนะคะจะเป็นโทนสีนี้เลยออกโทนสีเหลืองนะคะตัดด้วยขาวนะคะเป็นลายขอนะคะคุณลูกค้าขอเจ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าขอแนะนำนะคะเป็นขอเจ้าขอประยุกต์นะคะ แนะนำในราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้เลยสวยงามมากมายเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า ผ้าอาบน้ำยามาแล้วนะคะขวัญจับก็จะหลุดมือนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันลื่นนะคะคุณลูกค้า ขวัญให้ชมนะคะนี่สวยงามมากมายเลย อืมอุ้ยละออจะนับจะน้อยเลยละออนะไม่เบียเว้ย สวยโดดเด่นมากเลยจ้า จ้ะมาชมเป็นผืนที่สิบสามนะคะคุณลูกค้า พักก่อนพักก่อน จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบสามนะคะคุณลูกค้า ผืนที่สิบสามนะคะก็แนะนำเป็นลายขอนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋า อ่ะ เป็นขอประยุกต์นะคะคุณลูกค้าเป็นออกโทนสีน้ำเงินนะคะ อุ้ยละอ่อน สนใจบ้างไหมเอ่ยที่ขวัญแนะนำไปฝากแม่ๆนะคะฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ติดตามขวัญนะคะก็ ดูพิจารณาดูนะคะพิจารณาให้ถูกใจนะคะแล้วค่อยสั่งขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่งนะคะขวัญแนะนำทุกผืนนะคะสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะจ๊ะขอบอก มาชมเป็นผืนที่ ผืนนี้เป็นผืนที่สิบสามนะคะ มาชมเป็นผืนที่สิบสี่นะคะคุณลูกค้าผืนที่สิบสี่ต่อเลย วันนี้ต้องพูดเร็วๆนะคะคุณลูกค้าพูดเร็วๆ ผืนนี้นะคะจ้ามาชมเป็นผืนที่สิบสี่นะคะผืนที่สิบสี่เป็นลายขอนเจ้านะคะคุณลูกค้าเป็นขอประยุกต์นะคะคุณลูกค้าจ๋าขอแนะนำในราคา ราคาหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเอ้ย <laughs> ห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะคุณลูกค้าเป็นผืนที่สิบสี่นะคะจะออกเป็นโทนสีส้มนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีส้มแต่ต้องมองไอ้ ที่ที่อันนั้นไปนั่นก็ออกส้มเหมือนกันนะคะแต่นี่ส้มส้มกว่านะคะคุณลูกค้า สวยงามเลยอ่ะสวยสวยจริงๆนะคะคุณลูกค้า ขอแนะนำนะคะมีแต่ ลายสวยๆนะคะขอบอก ละออ ละออละออขลังละออนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะขวัญอาบน้ำยาให้นะคะใจดีมากเลยแม่ค้านี่จัดเจียนะ <laughs> จ้าจัดเจียพองจัดละออพองเด้อปรับโอย จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบห้านะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่สิบห้านะคะคุณลูกค้าจ๋า เป็นลายน้ำไหลผืนที่สิบห้านะคะ จ้า มาไปไปดิควายต้องอ่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่สิบห้านะคะคุณลูกค้า เป็นงานไหมแท้นะคะไหมแท้ทอมือนะคะขนาดผ้าหูยาวมากเลย เกินสองเมตรนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เกินสองเมตรนะคะขวัญแนะนำ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้า อู้ละนะน้ำไหลเนี่ยสวยมากเลย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดท้ายในคลิปนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำในราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทสนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะจ๊ะ เฮ้ย ตะโกนจนตะโกนเสียง เสียงดังไหมเอ่ยขวัญว่าเสียงดังนะคะขวัญพูดวันนี้พูดแบบมีแรงอ่ะมีแรงมากมีแรงผลักดันนะคะคุณลูกค้ามาแบบมี มี กำลังมีแรงผลักดันมาก <laughs> จ้ามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะขวัญฝากพี่ๆแม่ๆแล้วก็คุณลูกค้าน้องๆนะคะพิจารณาดูนะคะผ้าไหมของขวัญนะคะก็ เผื่อถูกใจผืนไหนก็ โทรหาขวัญได้นะคะจ้าวันนี้ขวัญขออวยพรให้แม่ๆพี่ๆน้องๆนะคะคุณลูกค้าทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะวันนี้ขวัญแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ